ทำนายดวงชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนในเดือน เมษายน 2566 ทำนายดวงชาวเมถุน กับชาวลัคนาเมถุนในเดือนเมษายน คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน จนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมของทุกปี ใช้ดูได้ทั้งราศีเมถุนกับลัคนาเมถุน ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศีของเดือนมีนาคม 2566 ให้เข้าไปดูที่ใต้คลิป ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศีของเดือนมีนาคมเนี่ย กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ หรือไปที่หน้าช่องหลัก ให้ไปที่หน้าช่องหลักแล้วก็ไปที่ playlist ก็ได้ ชาวราศีเมถุน ชาวราศีคนคู่ ชาวราศีเมถุน ท่านจะไปมีปัญหา ท่านจะไปมีปัญหาทะเลาะขัดแย้งกับชาวราศีตุล ท่านจะไปมีปัญหาทะเลาะขัดแย้งกับชาวราศีตุล แต่ท่านจะได้รับความรัก ได้รับความช่วยเหลือจากชาวราศีพิจิก ชาวราศีเมถุนเนี่ยท่านอาจจะไปมีปัญหากับราศีตุล แต่จะได้รับความช่วยเหลือจากชาวราศีพิจิก ไพ่ใบนี้คือความริษยา ไพ่ใบนี้คือความสับสน อันนี้ก็คือ มีคนรักท่าน เนื่องจากท่านได้ ครอบครองหัวใจ ของใครบางคน เนื่องจากท่านคือคนที่ได้รับ ความรัก เนื่องจากท่านคือคนที่ สมหวังในความรัก และเมื่อท่านสมหวังในความรัก มันก็มีอีกหลายคนที่ต้องกินแห้ว ต้องผิดหวัง จะมีคนอิจฉาริษยา เพราะว่าเขาชอบผู้ชายคนเดียวกับคุณ จะมีคนอิจฉาริษยา เพราะว่าภรรยาของคุณเนี่ยเป็นคนที่เขาชอบ จะมีคนอิจฉาริษยา เพราะว่าคุณน่ะ สมหวังกับคนที่เขาอ่ะแอบรักแอบชอบ มีคนแอบรักแอบชอบคุณ แล้วก็คนนี้อิจฉา คุณรู้สึกสับสนว้าวุ่นใจเนื่องจากในเดือนเมษายนเนี่ย คุณน่ะดวงไม่ค่อยดี มีเกณฑ์ไปหาหมอ มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย เป็นช่วงที่โรคเก่ากำเริบ โรคจะมีโรคประจำตัวกำเริบ โรคเก่าของคุณน่ะมันจะกำเริบ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ย เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย คุณจะไปมีปัญหากับคนที่ ป่วยทางจิต คุณเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัส มีคนน่ะมองว่าคุณน่ะเป็นคนสองบุคลิก มีคนมองว่าคุณน่ะเป็นคนมีเซนส์สัมผัสเหมือน เป็นพวกที่สื่อสาร กับผีได้ มีคนมองว่าคุณน่ะเป็นคน สองบุคลิก เหมือนคนเป็นไบโพล่า เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนมองว่าคุณน่ะเป็นพวกไสยศาสตร์มนต์ดำ มีคนมองว่าคุณน่ะเป็นพวกที่แบบคุณเนี่ยเหมือนสื่อสารกับผี สื่อสารกับวิญญาณได้ คุณสามารถสื่อสารกับผี สามารถสื่อสารกับวิญญาณได้ คุณเป็นคนลึกลับ และ มีคนขี้อิจฉา วางแผนกลั่นแกล้งคุณอยู่ มีคนขี้อิจฉาวางแผนจะกลั่นแกล้งคุณอยู่ คุณควรระมัดระวังคำพูด ท่านควรระมัดระวังคำพูด ไม่งั้นนะอาจจะเดือดร้อน คุณอาจจะมีปัญหากับพวกทหารตำรวจได้เหมือนกัน คุณอาจจะกำลังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ มีคนจับตาดูพฤติกรรมของคุณอยู่ มีคนจับตาดูพฤติกรรมของคุณอยู่ ถ้าคุณทำงานผิดกฎหมาย ถ้าหากท่านทำงานผิดกฎหมาย ท่านจะถูก ตำรวจจับได้ ท่านจะไปมีปัญหากับพวกทหารตำรวจ มีคนจ้องคิดร้ายอยู่ มีคนแอบดูท่านอยู่ ท่าน มีศัตรูหลายคน ให้ระวังปัญหาน้ำท่วมบ้าน ให้ระวังปัญหาน้ำท่วมบ้าน หรือปัญหาเกี่ยวกับการประปา ตอนนี้มันเป็นช่วงที่ว่ามันมีคนที่อยู่ใกล้ตัวปองร้ายท่าน มีคนใกล้ตัวปองร้ายท่าน อาจจะเป็นเพื่อนหรือเป็นญาติก็ได้ มีคนใกล้ตัว มีคนที่อยู่ใกล้ตัวคิดร้ายท่าน คนคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนหรือเป็นญาติก็ได้ จะมีคนให้ความสนใจในตัวท่านอย่างมาก จะมีคนให้ความสนใจในตัวท่านอย่างมาก สาวโสด หนุ่มโสด สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่าย จะมีคนมารักมาชอบท่าน เป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะเหมือนจะได้เข้าร่วมสังคมอะไรสักอย่างอะ เหมือนจะได้แบบเข้าร่วมกับกลุ่มสังคม กลุ่ม อาจจะมีเกณฑ์ได้ไปงานเลี้ยง งานแต่ง ช่วงเดือนเมษา น่าจะได้ไปงานเลี้ยง งานแต่งงานบวช เป็นไปได้สูง ซึ่งคุณเองคุณก็ โอเคนะ เหมือนคุณก็ อยากจะมีแฟนอะเหมือนกับว่าช่วงเดือนเมษามันจะมี คุณจะได้ไปเที่ยว อาจจะไปงานบวช มีดวงได้ไปงานบวช งานแต่งงาน ตัวคุณเองอะคุณก็แบบ คือคุณอะอยากจะเที่ยวอยู่แล้ว คือคุณน่ะอยากจะเที่ยวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะใครชวนไปไหนคุณไปหมด เป็นเพราะว่าตัวคุณน่ะ ก็อยากจะท่องเที่ยวไปในที่ที่ว่าตัวเองอะต้องการ มันจะมีคนที่คุณนึกไม่ถึงเข้ามาจีบคุณนะ มันจะมีคนที่คุณนึกไม่ถึงอะเข้ามาจีบคุณน่ะ เป็นคนที่หน้าตาดีด้วยนะ จะมีคนหน้าตาดีอะมาจีบคุณ ถ้าเป็นผู้หญิงอะก็เป็นผู้หญิงสวย ถ้าเป็นผู้ชายมาจีบก็เป็นผู้ชายหล่อ จะมีคนเข้ามา ติดพันคุณ แต่ก็ถือว่าดวงยังไม่ดีเท่าไหร่นะ คุณควรไปทำบุญทำสังฆทานที่วัด เพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรน่ะพอใจ ในอนาคตที่กำลังจะมาถึงเนี่ย งานที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดอะเป็นนักข่าวนักเขียน งานที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดอะ เป็นเซลล์ขายของเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นครูสอนพิเศษเนี่ยท่านจะมีชื่อเสียงอย่างมากในงานที่ตัวเองต้องใช้คำพูด งานที่ท่านต้องใช้คำพูดเนี่ยมันจะมีชื่อเสียงอย่างมากโดยที่ท่านเองก็นึกไม่ถึงในเดือนเมษายนเนี่ยเป็นช่วงที่ว่าท่านเนี่ยจะติดการดูหนังการเล่นเกมนะท่านจะมีความสุขกับการดูหนังการเล่นเกมแต่มันเป็นช่วงของความเศร้าโศกความสูญเสีย ท่านจะรู้สึกท้อแท้ในเมื่อสิ่งที่ท่านหวังเนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการสิ่งที่คุณหวังอ่ะมันไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการสิ่งที่คุณคาดหวังอ่ะความฝันมันพังทลายสิ่งที่คุณคาดหวังมันพังทลายเป็นไปด้วยกฎแห่งกรรมเนี่ยคุณควรจะไปใส่บาตรทำบุญคุณควรจะไปวัดไปทำสังฆทานกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วอะไรอะไรอ่ะมันจะดีขึ้นสิ่งที่สูญเสียไปบางอย่างอ่ะอาจจะได้กลับคืนมาหรือการลงทุนที่มันไม่คุ้มเช่นคุณอาจจะลงทุนอ่ะแต่งร้านใหม่ เหมือนคุณอ่ะลงทุนแต่งร้านใหม่นะเรียบร้อยแล้วผ่านไปอ่ะยังไม่ถึงเดือนเลย ทางบ้านเนี่ยเจอน้ำท่วมเอ้าพอน้ำท่วมเนี่ย สีที่ทาเนี่ย เละมันก็เหมือนที่ทางพัทยาแหละก็คือมีการลงทุนน่ะขนทรายมาหนุนริมชายหาดจำนวนมากเลยแล้วก็ฝนตกหนัก ทรายที่เอามาถมอ่ะก็ไหลลงทะเลไปหมดมันหมายความว่าสิ่งที่คุณน่ะลงทุนน่ะ สิ่งที่คุณลำบากลงทุนน่ะ มันขาดทุน เป็นไปด้วยกฎแห่งกรรมท่านที่ทำงานเป็นครูเป็นนักร้องเป็นครูเป็นครูสอนพิเศษเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ท่านก็จะมีชื่อเสียงในสายงานเข้ามา แบบไม่ทันตั้งตัวนั่นเอง คุณจะมีอิสระในสิ่งที่คุณต้องการค่ะแล้วก็คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ปัญหาต่างๆที่มันทำให้คุณหนักใจเนี่ยคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้คุณจะมีอิสระคุณจะมีอิสระเหมือนผีเสื้อ คุณจะสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้แล้วไพ่ใบนี้ก็คือว่าทุกอย่างเนี่ย จะกระจ่างในใจคุณปัญหาต่างๆเรื่องวุ่นวายปัญหาต่างๆเรื่องวุ่นวายสิ่งที่มันทำให้คุณไม่สบายใจเนี่ยปัญหาทุกอย่างจะจบลงด้วยดีค่ะ ขอให้ท่านโชคดี